สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเหยื่อนะครับ ตัวใหม่มานำเสนอ จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนะ เก่าแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปนี่แหละเนาะ มาทำคลิปให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นเหยื่อของ Hunter Lure Frog Jump นะครับ ก็คือเป็น Hunter วี ห้า นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ Hunter วี ห้า นะครับ นี่นะครับ Hunter วี ห้า เห็นไหมเอ่ย นี่ Hunter วี ห้า นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนี่เป็นสีดำแดงนะครับ เป็นตัวนี้เลยเนาะ ก็ตัวนี้นะครับ เหยื่อ Hunter วี ห้า นี่นะครับ ก็คือจะมีขนาดเหยื่อนะครับ ตั้งแต่หัว นะครับ จนถึงท้ายนี่นะครับ จะมีขนาดเหยื่ออยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ น้ำหนักเหยื่อนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดนี่นะครับ ตัวเบ็ดนี่ให้ดูตัวนี้นะ นี่ ตัวเบ็ดตัวนี้ มีขนาดอยู่ที่ หนึ่ง โอ นะครับผมก็สำหรับปลาช่อนโดยเฉพาะเลย ถ้าเป็นตะเบ็ด หนึ่ง โอ นะ แล้วก็ใบหลิวตัวนี้ก็ทำมาพิเศษอีกแล้ว แม่แปลกจริงๆนะครับ วี สี่ ก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ วี ห้า มาก็อีกอย่างหนึ่ง ใบหลิวตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นใบสปินที่มีปีกนะครับสองด้านมีซ้ายมีขวานะครับแล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้ตีน้ำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีดน้ำได้ดีขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือมีเสียงแล้วก็สามารถเรียกปลาได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่า วี สี่ นิดนึงนะครับก็คือ วี สี่ น่าจะประมาณสี่เซนเนาะตัวนี้ก็ลดลงมาประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะ ก็ตัวนี้ก็จะมีความเล็กกว่า วี สี่ นิดนึงอ่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นี่ปากตัวนี้นะครับก็คือจะทำมาพิเศษนะครับเพื่อลดการฉีกขาดของตัวเหยื่อนะครับส่วนใหญ่ที่ผมได้ได้ฟังมานะครับส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็จะบ่นๆว่าปากเหยื่อมันชอบฉีกขาดเนาะนี่ตัวนี้เขาก็ทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ส่วนลูกหมุนเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์สี่เลยนะที่ผมดูแล้วเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะไม่ต้องกลัวเลยพอเวลากระชากปลาอะไรเงี้ยกระชากได้เต็มที่เลยนะครับผม ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีลวดนะครับสแตนเลสยื่นออกมานะครับเพื่อให้ใบหลิวเนี่ยขึ้นน้ำได้เร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองชมคลิปการ test เหยื่อตัวนี้เลยดีกว่าเนาะโอเค Hunter วี ห้า นี่ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา test Hunter Lure Frog Jump ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับเดี๋ยวเรามาลองตีกันเลย สีส้มอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีกัน เออซูมให้เห็นใบชัดๆนั่นแหละ ถ้าสังเกตดูนะครับใบมันจะตีน้ำนะ ใบจะตีน้ำ อันนี้กอหมุนช้าๆนะครับแล้วก็มีพวกตะไคร่น้ำด้วย ตรงนี้น่าจะมีปลาอยู่ Action ดังๆดิ
<laughs>
อ่ะ action โอเค เฮ้ย โดนแล้ว
Yeah.
อ่ะโอเค นี่นะครับได้ได้แล้วนะครับได้ละนี่เป็นกบยาง วี ห้า นะครับ Hunter นี่ วี ห้า ตัวนี้นี่นะครับมาดูกันใกล้ๆนี่ นี่ตัวเล็กก็โดนนะตัวนี้น่าจะ สามสี่ ขีดเอง นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นกบยาง วี ห้า นะครับ สีส้มนะครับตัวนี้โอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่ กบยาง วี ห้า Hunter Lure Frog Jump นะครับ อ่ามาพร้อมกับเจ้าเหมียว นี่ นี่เอาเจ้าเหมียวมาด้วย เจ้าเหมียวมาเป็นกำลังใจให้นะครับว้าวเจ้าเหมียวหนีเลย โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยเบ็ดคมมากนะครับ ตัวนี้จริงๆต้องใช้ครีมนะครับ แต่ ลืมเอามาวันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะ ปล่อยให้มันกระโตนะครับ ไปแล้ว โอเค กบยาง วี ห้า เยี่ยม นี่นะครับก็เป็น Hunter V ห้า นะครับ เมื่อกี้ก็ไปลองตกใน ท้องร่องมาละ ที่มันเป็นผิวน้ำที่มันมีพวกตะไคร่น้ำนะครับ แต่อันนี้จะมาลอง กับ หมายที่เป็น น้ำโล่งๆนะครับ ว่า ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะตีน้ำได้ดีแค่ไหน โอเคเราไปชมกันเลย ถ้าสังเกตดูใบมันจะตีน้ำเยอะมากเลยนะ เพราะใบมันมีขนาดใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวมัวหมัดซูมใกล้ๆเลยนะ เอาแบบเห็นตัวเหยื่อเลยอ่ะ อ่ะลอง อันนี้ซูมแบบเห็นใกล้ๆเลย เอาใกล้ๆ เห็นไหม อ่ะนี่นะครับก็จะเป็นการตีน้ำนะครับของใบหลิวของตัว วี ห้า นะครับ Hunter วี ห้า ก็รู้สึกว่ามันจะตีน้ำได้ดีนะ ถ้าเป็นในน้ำที่เป็นน้ำโล่งๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ในน้ำที่แบบ มีสวะหรือว่ามีตะไคร่น้ำเนี่ย มันก็จะ ตีได้ดีนิดนึง แต่ว่าไม่ดีเท่ากับน้ำโล่งๆแบบนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้เอา Hunter วี ห้า ตัวนี้ไปลองนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ไซส์น่าจะอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ขีดนะครับ ไม่ไม่ใหญ่มากเนาะ แต่ว่ามันก็กินแบบเต็มคำเหมือนกัน อ่า ถึงจะไม่ลึกลงคอนะครับ เพราะว่าปลามันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะ แต่ว่าเหยื่อมันมีขนาดที่มันใหญ่ นะครับ มีความกว้างมากกว่านะ หากนะนะท่านใดนะครับ สนใจเพจนะครับ ดีฟิชชิ่ง นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ